สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น เอ ไอ เล่านะครับ พื้นที่ที่ เอ ไอ และความใฝ่รู้มาเจอกันเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ จากหนังสือดีๆ ทั่วโลกครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันสมหญิงค่ะ
และผมสมชายครับ
เอ่อเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ ๆ ที่เราเคยเจอ อย่างต้มยำกุ้งปี สี่สิบ บ้านเราหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ที่ดังไปทั่วโลกเนี่ย มันถึงดูเหมือนเกิดขึ้นซ้ำๆคะ มี pattern อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันนะครับ จากมุมมองของนักลงทุนระดับโลกเลย Ray Dalio ในหนังสือเล่มสำคัญของเขา Principles for Navigating Big Debt Crises โดยเฉพาะส่วนที่ สาม ครับ ที่ชื่อว่า Compendium of forty-eight Debt Crises หรือถ้าแปลไทยก็คือ ประมวล สี่สิบแปด วิกฤตหนี้ โห รวบรวมวิเคราะห์วิกฤตหนี้ครั้งสำคัญสำคัญเกือบ ห้าสิบ ครั้งในรอบ ร้อย ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ว Ray Dalio นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะคะ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ซึ่งเป็นกองทุน hedge fund ที่ใหญ่มาก ๆ แห่งหนึ่งของโลกเลย หนังสือเล่มนี้เนี่ย เออก็เหมือนกับกลั่นมาจากประสบการณ์ตรงของเขาหลายสิบปีเลยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยที่ละเอียดมาก ๆ จากทีมงานด้วย เพื่อจะมาถอดรหัสสิ่งที่เราเรียกว่า วัฏจักรหนี้ขนาดใหญ่ หรือ Big Debt Cycles อะค่ะ
ครับผมในการคุยกันวันนี้เราก็จะมาสำรวจกันแหละครับว่าไอ้เจ้าประมวล สี่สิบแปด วิกฤตหนี้เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ดาลิโอเขาจัดโครงสร้างข้อมูลเยอะแยะพวกนี้ยังไง มีวิกฤตแบบไหนบ้างที่เราควรรู้จัก และที่สำคัญสุดๆเลย บทเรียนอะไรที่เราเอ่อสกัดออกมาได้จากประวัติศาสตร์เหล่านี้ ไม่ว่าเราจะเป็นนักลงทุนผู้กำหนดนโยบายหรือคนทั่วไปก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ ข้อมูลอาจจะดูเยอะนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะย่อยให้ฟังง่ายๆ ครับผม
ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะคำถามแรกเลยทำไม Ray Dalio ถึงต้องทำส่วนที่ สาม นี้ขึ้นมาคะ ที่เป็นประมวล สี่สิบแปด วิกฤตหนี้เนี่ย ดูข้อมูลเยอะมากเลย จุดประสงค์คืออะไรคะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก คือส่วนเนี้ยมันไม่ใช่แค่ภาคผนวก หรือแบบว่าอ่านประวัติศาสตร์เพลินๆนะครับ แต่มันคือหัวใจเลยในการพิสูจน์ทฤษฎีของดาลิโอ คือหลังจากที่เขาเสนอแม่แบบหรือ template กลไกวัฏจักรหนี้ไปแล้วในส่วนที่ หนึ่ง แล้วก็ทดสอบกับเคสศึกษาเชิงลึก สาม เคสในส่วนที่ สอง ไปแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ ส่วนที่ สาม นี่ก็เลยเหมือนกับการเอาหลักฐานมาโชว์เยอะ ๆ เลยใช่ไหมคะ เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์หรือ empirical evidence เนี่ย มายืนยันว่าแม่แบบที่เขาสร้างอ่ะ มันไม่ได้ใช้ได้แค่ สาม เคสนั้นนะ แต่มันใช้ได้จริง แล้วก็เป็นสากลคือ universal จริง ๆ ใช้อธิบายวิกฤตหนี้ได้ทั่วโลกเลยตลอดร้อยปีที่ผ่านมา
ถูกต้องครับผม คือเปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติจริง ๆ แล้วก็การฝึกให้คนอ่านเนี่ยจำรูปแบบหรือ pattern recognition ไปด้วย ดาลิโอเขาเชื่อว่าการเข้าใจเหตุและผลที่มันเกิดซ้ำๆในประวัติศาสตร์เนี่ย เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยที่จะเตรียมรับมืออนาคต การได้เห็นข้อมูลจาก สี่สิบแปด เคส มันช่วยให้เรามองข้ามรายละเอียดปลีกย่อยไป แล้วเห็นภาพใหญ่ครับ เห็นโครงสร้างที่มันเหมือนเหมือนๆกัน
น่าสนใจค่ะ เหมือนเรียนรู้จากเคสเยอะๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะ แล้วข้างในประมวล สี่สิบแปด วิกฤตเนี่ยเขาจัดระเบียบข้อมูลยังไงบ้างคะ แต่ละเคสมีอะไรให้ดูบ้าง
โครงสร้างแต่ละเคสเนี่ยเขาออกแบบมาให้กระชับนะครับ แต่ก็ครอบคลุมดี แต่ละเคสเนี่ยอาจจะยาวสัก สิบถึงยี่สิบ หน้า ก็จะมีองค์ประกอบหลักๆ นะครับ คืออย่างแรกก็ดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจมหภาคหลัก พวกตัวเลขสำคัญสำคัญ จี ดี พี เงินเฟ้อ ดอกเบี้ย ว่างงานอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็มีกราฟมาตรฐาน อันนี้สำคัญมาก Dalio ใช้กราฟชุดเดียวกันทุกเคสเลยนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลอย่างเช่น หนี้ต่อ จี ดี พี ภาระหนี้เทียบรายได้ ราคาสินทรัพย์ เงินทุนไหลเข้าออก นโยบายการเงิน
อ๋อ ใช้กราฟเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ ทำให้เปรียบเทียบข้ามเคสได้ง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเล่าสังเขปนะครับ เป็นสรุปเหตุการณ์ตามลำดับเวลา ตั้งแต่ก่อนเกิดจุดพีคการแก้ปัญหาผลลัพธ์
ค่ะ
แล้วก็มีการจำแนกประเภทวิกฤต อันนี้ก็เด็ดมาก คือเขาจะบอกเลยว่าวิกฤตนี้พอเข้าช่วงลดหนี้แล้วเนี่ย มันเป็นแบบเงินฝืด deflationary หรือเงินเฟ้อ inflationary
อืม อืม อันนี้สำคัญนะคะ
ครับ เพราะมันส่งผลต่อวิธีแก้แล้วก็ผลต่อสินทรัพย์ต่างกันมาก สุดท้ายก็จะมีข้อคิดบทเรียน สรุปสั้นๆว่า นโยบายแบบไหน work ไม่ work ในเคสนั้นๆ
โห การที่เขาใช้มาตรฐานเดียวกัน ทั้งตัวชี้วัด ทั้งกราฟในทุกเคสเนี่ย น่าจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันทำให้เราเอาวิกฤตที่เกิดคนละที่คนละเวลามาเทียบกันได้จริง ๆ จัง ๆ เลย
ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจเลยที่ทำให้การวิเคราะห์ของ Dalio มันทรงพลัง การเปรียบเทียบแบบ apples to apples เนี่ยแหละครับ ที่ช่วยให้เห็นรูปแบบสากลชัดขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีไวมายุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ สหรัฐ Great Depression ยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ วิกฤตหนี้ลาตินอเมริกา หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ต้มยำกุ้งบ้านเรา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือวิกฤตโลก สองพันแปด Dalio ใช้ไม้บรรทัดเดียวกันวัดหมดเลย
แล้วตัวชี้วัดหลักๆที่เขาใช้เป็นมาตรฐานมีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ ตัวหลักๆที่เห็นซ้ำๆในกราฟทั้ง สี่สิบแปด เคสนะครับ ก็อย่างเช่นหนี้ต่อ จี ดี พี อันนี้ดูว่าหนี้เยอะไปไหม เทียบกับขนาดเศรษฐกิจ
ค่ะ
ภาระการชำระหนี้หรือ debt service ratio คือสัดส่วนรายได้ที่ต้องเอาไปจ่ายหนี้คืน อันเนี้ยสำคัญมาก พอภาระมันสูงขึ้นมันจะบีบการใช้จ่ายอื่น
อืม จริงค่ะ
ๆ การเปลี่ยนแปลงของ จี ดี พี วัดว่าเศรษฐกิจถดถอยแรงแค่ไหน อัตราว่างงาน อันนี้ดูผลกระทบต่อคนโดยตรง
ค่ะ
ระดับราคาสินทรัพย์ โดยเฉพาะตลาดหุ้น ซึ่ง Dalio เขาเจอว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นมักจะตกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากจุดสูงสุดตอนวิกฤต
โห ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ น่าสนใจมาก แล้วก็มีค่าเงิน อันนี้สำคัญมากในวิกฤตเงินเฟ้อ ดูว่าอ่อนค่าไปแค่ไหน สุดท้ายคือส่วนผสมนโยบายหรือ policy mix เขาติดตามละเอียดเลยว่าผู้กำหนดนโยบายใช้เครื่องมือ สี่ อย่างที่เรียกว่า four levers ยังไงบ้าง
Four levers มีอะไรบ้างคะ
มี หนึ่ง รัดเข็มขัด austerity สอง ผิดนัดชำระหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ defaults restructurings สาม พิมพ์เงิน สร้างสภาพคล่อง money printing คิว อี แล้วก็ สี่ กระจายภาระโยกย้ายทรัพยากร wealth redistribution ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ การมีข้อมูลมาตรฐานแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนจริง ๆ ทีนี้ที่บอกว่า Dalio แบ่งประเภทวิกฤตเป็นแบบเงินฝืดกับเงินเฟ้อมันต่างกันยังไงแล้วทำไมต้องแยกคะ
ครับ การแบ่งนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะแนวทางแก้กับผลกระทบมันต่างกันคนละเรื่องเลย เริ่มที่วิกฤตแบบเงินฝืด deflationary นะครับ
ค่ะ
อันนี้มักจะเกิดในประเทศที่หนี้ส่วนใหญ่เป็นสกุลเงินตัวเอง คือธนาคารกลางสามารถพิมพ์เงินสกุลนั้นๆ ออกมาช่วยได้
อ๋อ พิมพ์เงินตัวเองได้
ใช่ครับ การลดหนี้ deleveraging ก็จะผสมผสมกันไปครับ ทั้งผิดนัด ปรับโครงสร้างรัดเข็มขัด แล้วก็ที่สำคัญคือ ใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายสุดๆ ลดดอกเบี้ยเหลือศูนย์ทำ คิว อี อัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบ
แล้วผลกระทบเป็นไงคะ
ก็จะเห็น จี ดี พี หดตัวแรงช่วงแรก เศรษฐกิจถดถอยหนักเลย ราคาสินทรัพย์หุ้นอสังหาร่วงหนักว่างงานพุ่ง แต่เงินเฟ้อจะต่ำหรืออาจจะติดลบเลย คือ deflation
ตัวอย่างมีอะไรบ้างคะแบบนี้
ก็สหรัฐตอน Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หรือล่าสุดก็วิกฤตโลกปี สองพันแปด เนี่ยแหละครับ หรือญี่ปุ่นหลังฟองสบู่แตกก็เป็นแบบเงินฝืดยาวนาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วอีกแบบล่ะคะ เงินเฟ้อ
วิกฤตแบบเงินเฟ้อ inflationary อันเนี้ยมักเกิดกับประเทศที่หนี้ส่วนใหญ่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ
อะฮะ กู้เงินนอกมาเยอะ
ใช่ครับทำให้พิมพ์เงินมาใช้หนี้ไม่ได้ง่าย ๆ และมักจะมีปัญหาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเรื้อรังด้วย
แล้วเขาแก้กันยังไงคะ ถ้าพิมพ์เงินไม่ได้
ทางออกหลักเลยมักจะหนีไม่พ้นการลดค่าเงินตัวเองลงแรงๆเลยครับ
ลดค่าเงิน
ใช่ครับ เพื่อให้หนี้ต่างประเทศในรูปเงินท้องถิ่นมันลดลง แล้วก็จะตามมาด้วยเงินเฟ้อสูงมากๆ ซึ่งมันช่วยกัดกร่อนหนี้ในประเทศไปด้วย
แต่แบบนี้นโยบายการเงินก็ทำอะไรมากไม่ได้สิคะ ลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้
ถูกต้องครับ ลดดอกเบี้ยยากมาก เดี๋ยวยิ่งซ้ำเติมค่าเงินอ่อนกับเงินเฟ้อไปอีก ถ้าแย่มากๆ อาจจะกลายเป็น hyperinflation ได้เลย
โอ้โห น่ากลัวนะคะ ตัวอย่างล่ะคะ
ก็พวกละตินอเมริกาเจอบ่อยครับ อาร์เจนตินา บราซิล ช่วง เก้าร้อยแปดสิบ หรืออาร์เจนตินาปี สองพันหนึ่ง ก็ใช่ หรือเคสประวัติศาสตร์ดัง ๆ ก็เยอรมนีไวมายุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่เกิด hyperinflation นะครับ
ชัดเจนมากค่ะ การแยกแบบนี้ช่วยให้เข้าใจ dynamics ที่ต่างกันจริง ๆ แล้วมันก็คงมีผลกับการลงทุนด้วยใช่ไหมคะ สินทรัพย์อะไรดีอะไรแย่ในแต่ละแบบ
แน่นอนครับ ดาลิวย้ำเรื่องนี้มาก คือในวิกฤตเงินเฟ้อที่พิมพ์เงินลดดอกเบี้ยหนักๆเนี่ย พวกพันธบัตรรัฐบาล โดยเฉพาะตัวยาวๆ แล้วก็ทองคำมักจะทำได้ดี เงินสดก็พอไหว แต่หุ้นกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ จะแย่ช่วงแรก แต่ถ้าแก้ปัญหาได้ดี หุ้นก็จะค่อยๆ ฟื้น
ส่วนในวิกฤตเงินเฟ้อที่ค่าเงินอ่อนยวบยวบๆเงินสดกับพันธบัตรในประเทศนี่คือแย่เลยนะคะ โดนเงินเฟ้อกินหมด สินทรัพย์จริง ๆ อย่างทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หรืออสังหาอาจจะดีกว่า หรือไม่ก็สินทรัพย์ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศ
ถูกต้องครับ การเข้าใจประเภทวิกฤตจึงสำคัญมากในการวางแผนรับมือ ทีนี้พอเราดูข้อมูลรวมๆจาก สี่สิบแปด เคสแล้ว มีบทเรียนสำคัญหรือรูปแบบ pattern อะไรบ้างครับที่ดาลิโอสกัดออกมาที่เห็นซ้ำๆเลยในประวัติศาสตร์
อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ คือแม้รายละเอียดแต่ละวิกฤตจะต่างกันนะคะ แต่ดาลิโอพบว่าโครงสร้างพื้นฐานกับลำดับขั้นของวิกฤตหนี้ใหญ่ๆ เนี่ยมันคล้ายกันอย่างน่าประหลาดใจจริง ๆ ค่ะ อาจจะสรุปเป็นวงจรคร่าวๆ ได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง. ช่วงก่อตัว bubble phase เริ่มจากสินเชื่อโตเร็วมากเร็วกว่ารายได้ มักจะไปดันราคาสินทรัพย์อะไรสักอย่าง เช่น อสังหาหรือหุ้นจนเป็นฟองสบู่
ครับ
สอง. ภาระหนี้ท่วม debt burden peaks กู้กันเยอะจนหนี้มันสูงเกินไปไม่ยั่งยืน เริ่มจ่ายคืนไม่ไหว
อืม
สาม. จุดชนวน the trigger มีเหตุการณ์บางอย่างมาทำให้ฟองสบู่แตก อาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ย ปัจจัยภายนอกหรือความเชื่อมั่นหายไป
ครับ
สี่. วิกฤตสภาพคล่อง liquidity crisis คนแห่ถอนเงิน เทขายสินทรัพย์ ตลาดสินเชื่อหยุดชะงัก สถาบันการเงินขาดเงิน
โห ช่วงนี้อันตราย
ใช่ค่ะ ห้า. การแทรกแซงนโยบาย policy response รัฐบาลธนาคารกลางต้องเข้ามาช่วย ลดดอกเบี้ย อัดฉีดเงิน อุ้มเจรจาหนี้ หก. ช่วงลดหนี้ deleveraging อันนี้นานและเจ็บปวดค่ะ เป็นช่วงที่ต้องใช้เครื่องมือ สี่ อย่างนั้น ลดหนี้ในระบบลง
อ่า คือรัดเข็มขัด ผิดนัด พิมพ์เงิน โยกย้ายทรัพยากร
ใช่ค่ะ ใช้ผสมกันไป เจ็ด. การฟื้นตัว return to normalcy พอผ่านช่วงลดหนี้ไป เศรษฐกิจก็จะค่อยๆ กลับมา แต่ส่วนใหญ่มักจะฟื้นช้าค่ะ แล้วก็อาจจะกลับไปไม่ถึงจุดเดิมก่อนวิกฤต
ฟังดูเป็นลำดับขั้นที่เอ่อสมเหตุสมผลนะครับ และจากข้อมูลพวกนี้ Dalio มีข้อสังเกตเรื่องสัญญาณเตือนล่วงหน้าไหมครับ แบบว่าก่อนวิกฤตจะมามีอะไรให้เราดูได้บ้าง
มีแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์มากเลย สัญญาณเตือนที่ควรจับตาดูที่มักจะเกิดก่อนวิกฤตสัก หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ ก็เช่นหนี้โตเร็วกว่ารายได้ อันนี้คลาสสิกสุด
ครับ
หนี้ระยะสั้นเยอะ หรือหนี้ต่างประเทศเยอะ อันนี้ก็เสี่ยง ภาระจ่ายคืนหนี้สูงขึ้น คือต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ฟองสบู่ในอสังหาหรือหุ้น ราคาพุ่งเร็วเกินไป เศรษฐกิจโตเร็วกว่าศักยภาพ หรือ output gap เป็นบวกเยอะๆ ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดสูงสูงต่อเนื่อง อันนี้ก็สัญญาณไม่ดี
อือฮึ
งบประมาณ หนี้สาธารณะเพิ่มเร็ว แล้วก็นโยบายการเงินเริ่มตึงตัว บ่อยครั้งที่การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย กลายเป็นตัวจุดชนวนซะเอง
โห รายการยาวเหมือนกันนะครับ แต่มีประโยชน์มากจริง ๆ และพอวิกฤตเกิดแล้ว อะไรเป็นตัวตัดสินครับว่าผลมันจะออกมา สวยงามหรือน่าเกลียดอย่างที่Dalioว่า เห็นว่าเน้นเรื่องนโยบายมาก
ใช่เลยค่ะ Dalio ย้ำตลอดว่า แม้วิกฤตจะหลีกเลี่ยงยาก แต่ผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้กำหนดนโยบายเยอะมาก ข้อมูลจาก สี่สิบแปด เคส ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า นโยบายแบบไหนมักจะได้ผลนำไปสู่ beautiful deleveraging แบบไหนมักจะล้มเหลว ugly deleveraging ที่มักจะได้ผลนะคะก็คือ ตอบสนองเร็วและแรง ไม่ลังเล โดยเฉพาะการอัดฉีดสภาพคล่อง ลดดอกเบี้ย ถ้าทำได้
ครับ
ใช้นโยบายผสมกันอย่างสมดุล คือใช้ทั้ง สี่ เครื่องมือ ไม่ใช่ทำอย่างเดียวสุดโต่ง เช่น รัดเข็มขัดอย่างเดียว เศรษฐกิจยิ่งพัง
อืม
ปรับโครงสร้างหนี้ไม่ชักช้า ยอมรับความจริงแล้วลดหนี้ไปเลย ดีกว่ายื้อ การเมืองมีเสถียรภาพ อันนี้ก็ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็ประสานงานกันดีทั้งในประเทศและกับต่างประเทศ อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ หรือ Swap Lines กับธนาคารกลางอื่น
Swap lines นี่คือข้อตกลงแลกเงินกัน
ใช่ค่ะ เพื่อให้มีเงินตราต่างประเทศพอใช้ยามจำเป็น แล้วที่มักจะล้มเหลวก็ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ ปฏิเสธปัญหาหรือทำช้าไป ยึดติดกับนโยบายที่ไม่เหมาะอย่างพยายามค้ำค่าเงินคงที่นานเกินไป ทั้งที่พื้นฐานไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อย่างอาร์เจนตินาหรือบ้านเราปี สี่สิบ กรีซก็ด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กรีซนี่ตัวอย่างชัดเลย ลดค่าเงินไม่ได้เพราะอยู่ในยูโร แล้วก็ใช้นโยบายสุดโต่งด้านเดียว เช่น รัดเข็มขัดหนักเกินไป หรือพิมพ์เงินจนคุมเงินเฟ้อไม่อยู่ สุดท้ายก็การเมืองไร้เสถียรภาพ อันนี้ทำให้แก้ปัญหายากมากค่ะ
ฟังดูแล้วการจัดการวิกฤตนี่มันยากจริง ๆ นะครับ ต้องทั้งเก่ง ทั้งกล้า ทั้ง balance ให้ดี นอกจากเรื่องพวกนี้แล้วมีข้อสรุปสำคัญอื่น ๆ อีกไหมครับจาก สี่สิบแปด เคส
ความเป็นสากลของวิกฤต คือมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกยุค ทุกระบอบ เพราะมันเกี่ยวกับธรรมชาติมนุษย์ และกลไกของสินเชื่อ
ครับ
ความรุนแรงที่คล้ายๆกัน อย่างที่บอก จี ดี พี หดตัวหรือหุ้นตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีค่าเฉลี่ยที่ค่อนข้างคงที่ เหมือนเป็นฟิสิกส์ของมัน
อืม น่าสนใจ
ความสำคัญของนโยบาย อันนี้ย้ำอีกทีว่าเป็นตัวตัดสินเลยว่าจะสวยงามหรือน่าเกลียด แล้วก็บทบาทที่ขาดไม่ได้ของการพิมพ์เงิน อันนี้สำคัญมาก ข้อมูลยืนยันเลยว่าไม่ว่าเริ่มแบบไหน สุดท้ายเกือบทุกเคสต้องพิมพ์เงิน และขาดดุลการคลังมหาศาลเพื่อหนีจากภาวะหดตัว
การที่เกือบทุกวิกฤตต้องจบด้วยการพิมพ์เงินนี่น่าสนใจมากนะครับ อาจจะมีผลต่อปัจจุบันด้วย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวอย่างเคสเด่นๆสักหน่อยดีไหมครับ แบบเร็ว
ดีเลยค่ะ ลองสัก สี่ห้า เคสนะคะ สหรัฐปี สองพันแปด อันนี้เป็นเงินฝืดนะคะ สาเหตุก็ฟองสบู่อสังหาซับไพรม์รีแมนล้ม
ครับ
การตอบสนองก็เฟดลดดอกเบี้ย เหลือศูนย์ทำ คิว อี รัฐบาลอุ้มแบงก์ อุ้มรถยนต์ ทับ ผลกระทบก็เศรษฐกิจถดถอยแรง ว่างงานพุ่ง ตลาดหุ้นตกหนัก บทเรียนก็คือต้องเร็ว ต้องแรง ต้องประสานงานกันดี แล้วก็ระวังนวัตกรรมทางการเงินที่ซับซ้อนไป
ครับผม
ญี่ปุ่น ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อันนี้ก็เงินฝืดแต่เป็นแบบยืดเยื้อเลย เรียกว่า lost decades
อ๋อทศวรรษที่หายไป
ใช่ค่ะ ฟองสบู่อสังหากับหุ้นแตก แล้วแก้ปัญหาแบงก์ช้า Zombie Banks เลยต้องใช้ดอกเบี้ยศูนย์กับ คิว อี นานมาก เศรษฐกิจซบเซาเงินฝืดเรื้อรัง บทเรียนคือแก้ปัญหาแบงก์ช้าต้นทุนสูงมาก แล้วพอเงินฝืดฝังรากลึกแล้วแก้ยาก
อืม ครับ
กรีซทศวรรษ สองพันสิบ อันนี้ก็เงินฝืดเหมือนกัน เพราะลดค่าเงินไม่ได้
อยู่ในยูโร
ใช่ค่ะหนี้สาธารณะบาน ถูกเจ้าหนี้ทรอยกาบังคับให้รัดเข็มขัดหนักมาก แลกกับเงินช่วย ผลคือเศรษฐกิจหดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่างงานเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์วุ่นวายมาก บทเรียนคือต้นทุนของการไม่มีอำนาจการเงินตัวเองมันสูง แล้วการรัดเข็มขัดอย่างเดียวมันเจ็บปวดมาก
โหดร้ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ สุดท้ายอาร์เจนตินาปี สองพันหนึ่ง อันนี้เงินเฟ้อหลังค่าเงินคงที่พัง คือผูกค่าเงินเปโซกับดอลลาร์ หนึ่งจุดหนึ่ง ไว้นานจนมันแข็งไปแข่งขันไม่ได้ ต้องกู้เงินนอกเยอะ
ครับ
สุดท้ายต้องเลิกผูกค่าเงิน เปโซอ่อนยวบเลย แล้วก็ผิดนัดชำระหนี้ครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนั้น ผลคือเศรษฐกิจพังเงินเฟ้อพุ่งการเมืองวุ่นวายมาก มีประธานาธิบดี ห้า คนใน สอง อาทิตย์
โอ้โห
บทเรียนคือผูกค่าเงินคงที่มันเสี่ยง ถ้าพื้นฐานไม่ดี แล้วพอวิกฤตค่าเงินกับหนี้มาพร้อมกัน มันเสียหายรุนแรงมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวอย่างครับ เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย สรุปแล้วเป้าหมายหลักที่ Dalio อยากบอกผ่าน สี่สิบแปด เคสนี้คืออะไรครับ
เป้าหมายหลักจริง ๆ คือติดอาวุธทางปัญญาให้เราค่ะ คือสอนให้เราจำรูปแบบแพทเทิร์นแล้วก็ประเมินได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของวัฏจักรหนี้ใหญ่ ๆ สี่สิบแปด เคสนี้ไม่ใช่แค่อดีตนะคะแต่เหมือนห้องทดลองประวัติศาสตร์ที่มายืนยันแม่แบบที่เขาเสนอ
เข้าใจแล้วครับ คือจะบอกว่าวิกฤตหนี้ไม่ใช่เรื่องประหลาด คาดเดาไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆ วิเคราะห์ได้จัดการได้ ถ้าเราเข้าใจมันยิ่งศึกษาอดีต ก็เหมือนมีแผนที่มากขึ้นสำหรับอนาคตที่ผันผวน
ถูกต้องที่สุดค่ะ บทเรียนสำคัญสุดท้ายก็คือ การจัดการหนี้ให้ดีมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา การเข้าใจวัฏจักร understanding cycles และการใช้เครื่องมือที่ถูกและสมดุล using the right tools in the right mix ประมวล สี่สิบแปด วิกฤตนี้ก็เลยเป็นเหมือนคลังความรู้ชั้นดี ที่ช่วยให้เราเป็นมากกว่าผู้สังเกตการณ์เฉยๆ แต่สามารถวิเคราะห์ เข้าใจ และอาจจะคาดการณ์อนาคตได้ดีขึ้นค่ะ
และนี่ก็คือสาระสำคัญและบทเรียนจากประมวล สี่สิบแปด วิกฤตหนี้ในหนังสือของ Ray Dalio นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการมองภาพใหญ่ของเศรษฐกิจโลกครับ
ทีนี้ก่อนจะลากันไปมีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะคะ จากบทเรียนที่ว่าวิกฤตมักจบด้วยการพิมพ์เงินและการขาดดุลขนาดใหญ่ ในโลกตอนนี้ที่หนี้ทั่วโลกมันสูงมากๆเป็นประวัติการณ์แล้วเครื่องมือต่างๆ ก็ถูกใช้ไปเยอะแล้ว ถ้าเกิดวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่รอบใหม่ขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย รูปแบบการแก้ปัญหาและผลลัพธ์มันจะยังเหมือนเดิมกับ สี่สิบแปด ครั้งที่ผ่านมาไหมคะ หรือว่าเรากำลังจะเจออะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน
โห เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าติดตามมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดวันนี้นะครับ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามอ่านเล่น เอ ไอ เล่าครับ
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น เอ ไอ เล่านะคะ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกวันนี้จะจุดประกายอะไรใหม่ๆ หรือให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และถ้ามีหนังสือเล่มไหน อยากให้เรานำมาอ่านเล่น แล้วให้ เอ ไอ เล่าสรุปให้ฟัง ก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ดิฉันสมหญิงและ
ผมสมชายลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ